มึงอ้วนขนาดเนี้ยมึงไม่มีวันจะมีซิกแพคได้หรอก คำพูดจากเพื่อนผมเนี่ยแหละที่ไม่ได้พูดแค่คนเดียวนะครับหลายคนมากที่พูดใส่ผมมาตลอดชีวิต มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะครับผมพยายามแล้วพยายามเล่ามากกว่าสิบสามรอบแล้วมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์สักที สวัสดีครับชื่อหมีปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ดปีครับ มากสุดก็ขึ้นไปเนี่ยเกือบเก้าสิบกิโลและที่แย่ไปมากกว่านั้นนะครับคือเปอร์เซ็นต์ไขมันของผมเนี่ยขึ้นไปถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การลดน้ำหนักที่ผ่านมาของผมนะครับยืนยันตรงนี้เลยว่าผมลองมาแทบทุกวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นคีโต ไอ เอฟ กินอาหารเสริมออกกำลังกายหนักอดอาหารหรือแม้กระทั่งสิ่งที่แย่ที่สุดที่ผมได้ทำกับตัวเองคือการกินยาลดน้ำหนัก ผมรู้นะครับว่าทุกวิธีที่ผมเนี่ยได้ลดน้ำหนักมาเนี่ยมันผิดวิธีมันทั้งสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมันเสียสุขภาพและที่สำคัญครับมันลดไปมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็เด้งมามากกว่าเดิมเท่านั้นยอมที่จะทำทุกวิธีการที่เราได้รับมาเนี่ยเพราะเราต้องการลดน้ำหนักให้เร็วลีนหุ่นให้ไวและเอาชนะคำดูถูกของเพื่อนให้ได้ว่าหน้าอย่างมึงอ่ะแม่งไม่มีซิกแพคหรอก จริงๆผมได้ยินชื่อเสียงของโปรแกรมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคือผมลองศึกษาดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น paper งานวิจัยข้อมูลผลิตภัณฑ์รวมถึงผมเห็นผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงนะครับมันค่อนข้างดึงดูดความสนใจผมมากเลยครับ
หนึ่งเดือนกับเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ลงไปพอสมควรเลยนะฮะ
หลังจากเข้าโปรแกรม ทีอาร์มี ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะหุ่นผมเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยครับเกิดมาไม่เคยมีซิกแพคก็เพิ่งมามีเอาตอนนี้แหละครับมีความมั่นใจมากๆและที่สำคัญสะใจที่เอาชนะคำดูถูกที่เพื่อนผมอะตาหน้ามาทางชีวิตว่าผมอะไม่มีวันมีซิกแพคได้ผมกลายเป็นคนใหม่ผมมีความมั่นใจมากขึ้นจากที่อ้วนลงพุงมาตั้งแต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่มีใครบูลลี่แล้วว่าผมและมีแต่คนชมว่าหล่อขึ้นดูดีขึ้นจำแทบไม่ได้เลยครับนอกจากหุ่นจะดีขึ้นแล้วผมว่าสุขภาพผมดีขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญมันทำให้ผมโคตรมีความมั่นใจมากขึ้นและเอาชนะคำดูถูกที่ได้รับมาทั้งชีวิตจากเพื่อนของผมได้อย่างหมดจดเลยครับและต้องขอบคุณโปรแกรม ทีอาร์มี นะครับที่ทำให้ผมมีซิกแพคอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเลยครับ